ผมอายุ สี่สิบเก้า แฟนเนี่ย สามสิบสอง คบกันมาได้ประมาณ สี่ เดือนแล้วครับ แฟนผมเคยมีลูกมาแล้วกับแฟนเก่า เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย พอแฟนผมมีประจำเดือนหมดหนึ่งวัน ผมก็มีอะไรกับแฟนมาเรื่อยๆ ผมคิดว่าแฟนจะต้องตั้งครรภ์ให้ได้ แต่วันที่ สิบสาม ประจำเดือนก็ยังมาเป็นปกติอยู่ ผมอยากมีลูกมากจะต้องทำอย่างไรครับ คุณหมอฟ้าแนะนำยังไงดีคะ
โอ้ยเอ็นดูนานๆจะเห็นคนถามคำถามว่าทำยังไง
<laughs>
ถึงจะมีน้องได้
ค่ะ ค่ะ
ขนาดเราพยายามยิงกระสุนถี่มากเลยเนาะใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
อืม บางทีก็แค่เดือนเดียวเนี้ยก็ใจร้อนไปนิดนึงนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเป็นสมมติถ้ามีถี่ขนาดนี้ประมาณสักสามเดือนอะแล้วยังไม่มีอะก็ค่อยเอ่อจูงมือทั้งสองคนไปปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้ได้เลยเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะหลายโรงพยาบาลแล้วก็จริงๆจะให้ดีหมอว่าเราไม่ต้องพยายามยิงถี่ขนาดนั้นก็ได้ถ้ามันดูเหมือนแบบเราอยากมากเกินไปอะบางทีเขาเรียกว่าความเครียดความอึดอัดความกดดันมีผลเนาะที่ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าการตั้งครรภ์มันเป็นไปได้ยากขึ้นมีทำใจให้สบายๆมองเป็นของการแสดงความรักกับแฟนเราดีกว่าแฟนเราอายุก็แบบยังอยู่ในวัยที่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ไม่ต้องกังวลเลยไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยนะคะแล้วก็บางทีพอการที่เราเก็บน้ำเชื้อไว้สักระยะหนึ่งอ่ะจำนวนน้ำเชื้อในแต่ละครั้งที่มันมีการหลั่งเข้าไปก็จะมีปริมาณสเปิร์มเยอะกว่าตัวเองนึกออกไหมเหมือนถ้าเกิดว่า
อืม อื อ ๆ ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ช่วยตัวเองทุกวัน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 น่ะปริมาณของน้องสเปิร์มเขาก็จะน้อยกว่าคนที่เขาเก็บเอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วค่อยปล่อยออกก็อาจจะสองวันมีเพศสัมพันธ์ทีนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะลองดูว่าอ่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์เยอะขึ้นไหมแต่ว่าถ้ามีถี่ขนาดนี้แล้วสามเดือนยังไม่มีนะก็หมอว่าจูงมือเข้าไปปรึกษาคุณหมอได้เพราะว่าของคุณผู้ชายอายุสี่สิบเก้าก็ถือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อายุเนี่ยก็มีในกลุ่มที่เขาเรียกว่าเข้าข่ายเป็นวัยทองของผู้ชายได้นะคะบางทีก็ทำให้ความแข็งแรงของสเปิร์มลดลงได้เจอได้ในบางรายโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่สูบบุหรี่หรือว่ามีโรคประจำตัวเยอะๆค่ะก็คงต้องดูทั้งสุขภาพของคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงค่ะ
ค่ะ อา
คืออะไร